ประสบการณ์นะครับในการออกแปลงมานะแปลงตัดแต่งกิ่งกับแปลงไม่ตัดแต่งกิ่งแปลงที่ตัดแต่งกิ่งแตกเร็วแตกเยอะแตกลึกและแตกเสมอกว่าไม่ตัดแต่งเนี่ยอย่างเงี้ยยอดก็เริ่มเดินแล้วใช่ไหมครับเนี่ยแต่เราก็ขีดปลายทิ้งๆเลยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ยอดนี่แขนงนี่ยอดคือเราก็แต่งไม่เยอะเพราะว่าถ้าเป็นแปลงแรกอะฮะแปลงแรกนั้นเราค่อนข้างลึกมากแต่แปลงเนี้ยไม่ได้ลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่มแต่แปลงนั้นน่ะคือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือใบเก่าเหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่แปลงเนี้ยใบเก่าเหลือเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกไปครับแต่งกับไม่แต่งแต่งแตกลึกแตกเร็วแตกแรงและเสมอกว่า
แล้วก่อนแต่งเราต้องทำอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆเราก็ต้องเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งพอที่เราแต่งเนี่ยมันก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนแล้วเนาะยี่สิบสองมิถุนายนอีกอีกอีกแค่อาทิตย์เดียวก็สิ้นเดือนแล้วอะสิ่งที่เราทำมานะครับถ้าแปลงไหนใบดำดีๆอยู่แล้วอะแปลว่าปุ๋ยอะใส่มาดีผมจะแต่งก่อนแล้วให้กิ่งพวกนี้อยู่ใต้โคนไม่ได้เก็บทิ้งไปไหนนะครับแล้วก็ใช้สปีดอัพในการเรียกรากบวกไดมอนด์ในการย่อยพวกนี้แล้วก็ควบคุมโรคแต่ถ้าเกิดว่าแปลงไหนใบถอดสีมองแล้วดูมันไม่ได้เขียวมันแบบเนี้ยแปลว่าทุเรียนอาจจะขาดปุ๋ย ต้องเดินปุ๋ยก่อนแล้วค่อยแต่งนะครับแต่ก็อาจจะขาดทุนนิดนึงเพราะจริงๆอ่ะเราต้องทำให้รากเดินก่อนแล้วค่อยเดินปุ๋ยแต่บางทีระยะมันกระชั้นชิดมากๆอ่ะบางทีเราก็ต้องยอมขาดทุนบางส่วน สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าแปลงไหนใบเขียวมันผมจะปรับ พี เอช ก่อนอันดับแรกพอเราปรับ พี เอช ก่อนนะ แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งลงมาเนาะผมก็จะฉีดเรียกรากบวกควบคุมโรคลงไปอันนี้สำหรับใบมันนะพอใบแตกปีแดงๆมาปั๊บค่อยเดินปุ๋ยแต่ถ้าเกิดแปลงไหนไม่เขียวไม่มันออกเหลืองแปลว่าขาดปุ๋ย ให้เดินปุ๋ยก่อนแล้วค่อยตัดแต่งกิ่งค่อยมาเรียกรากซ้ำแล้วก็เดินปุ๋ยอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่ว่าใบด้วยครับว่าแปลงนั้นอ่ะใบเป็นแบบไหนมันหรือไม่มันเขียวหรือเหลือง
แล้วถ้าผมจะพ่นไดมอนด์โกซอยกับสปีดอัพเนี่ยยาฆ่าหญ้าเนี่ยผมควรพ่นก่อนหรือพ่นทีหลังดีครับ
ก็จริงๆอ่ะเราควรพ่นยาหญ้าก่อนพอหญ้าที่มันเหลืองๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้สปีดอัพกับไดมอนด์ในการเรียกรากและตัวไดมอนด์อ่ะจะย่อยหญ้าที่ล้มและเหลืองๆแล้วได้ด้วยครับก็คือฉีดยาหญ้าก่อนแล้วค่อยเรียกรากแล้วก็บวกไดมอนด์โกซอยในการย่อยหญ้าแล้วก็คุมโรค
เอ่อแล้วอัตราการใช้ไดมอนด์โกซอยกับสปีดอัพล่ะครับ
ก็จริงๆถ้าทั่วไปเลยนะครับครั้งแรกเลยนะแนะนำให้ใช้สปีดอัพอ่ะหนึ่งโลต่อพันหนึ่งพันลิตรแล้วก็ไดมอนด์สองโลต่อหนึ่งพันลิตรในครั้งแรกนะครับถ้าในแปลงที่ไม่ป่วยครั้งที่สองเนี่ยเราก็ลดขึ้นมาอย่างละครึ่งได้ตัวสปีดอัพจริงๆอัตราจริงๆใช้แค่หนึ่งขีดต่อสองร้อยก็คือห้าร้อยกรัมต่อพันลิตรแต่ว่าเราตัดแต่งมาเงี้ยเราต้องการรากเยอะๆเนาะก็กระทุ้งมาเลยครับโลนึงต่อพันส่วนควบคุมโรคอ่ะเราต้องการให้มันย่อยด้วยก็ใส่ไปเลยสองโลต่อพันแล้วพอเริ่มมีจุลินทรีย์ที่ย่อยแล้วเริ่มทำงานได้แล้วเงี้ยก็อาจจะลดลงมาได้ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากจะฝากไว้นะครับกิ่งพวกนี้ใช่ไหมมันมันลงมาแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปนะผมจะใส่ปุ๋ยชีวภาพสีเขียวหรือสีเหลืองก็ได้ถ้าใครชอบชอบเม็ดก็เหลืองถ้าใครชอบผงก็เขียว ปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยที่มีชีวิตพอเราใส่ปุ๊บ จุลินทรีย์มันจะย่อย พี เค ที่ตกค้างและในปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเป็นเหมือนบ้านจุลินทรีย์เอาไดมอนด์ฉีดไปเนี่ยไดมอนด์เป็นเหมือนลูกนะครับ ลูกจะแข็งแรงจุลินทรีย์ก็มีที่อยู่อาศัยแล้วจุลินทรีย์ในแปลงนั้นจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆครับ
และจังหวะการใส่ปุ๋ยหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วล่ะครับ
ใส่ปุ๋ยก่อนตัดแต่งเราไม่นับแล้วกันเนาะก็ผมจะขอแบ่งเป็นสามอย่างเนาะหนึ่งใบทุเรียนก้ำกึ่งแบบจะแตกแลไม่แตกแลอย่างเงี้ยแนะนำถ้าฝนฝนให้แนะนำให้ใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ถ้าร้อนๆแนะนำให้ใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ พอเราใส่จังหวะก้ำกึ่งแล้วเนี่ยพอมันแตกแดงปุ๊บแนะนำให้ใส่เสมอ ส่วนสองแตกครึ่งไม่แตกครึ่งแตกครึ่งแปลงไม่แตกครึ่งแปลงแนะนำให้ใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ กับเสมอผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็หวานในอัตราปกติส่วนข้อสามแตกแดงแล้วอย่างเงี้ยก็ตัด สิบห้าศูนย์ กับ สี่หกศูนย์ ออกไปเลยให้ใส่เสมอแทนครับเนี่ยก็คือผมแบ่งเป็นสามแบบนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าพี่คนไหนมีอะไรติดขัดยังไงก็กิ้งมาได้ฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรแบบนี้ครับบางจังหวะเนี่ย มันอาจจะควบกล้ำไปเลยพร้อมกันได้เหมือนมันใกล้เคียงกันนะฮะ ถ้าเราไม่ใส่ตอนนี้เราก็จะมีจังหวะใส่แล้วอะไรแบบนั้นนะฮะ และปีนี้ฝนค่อนข้างยาว ผมก็เลยกล้าแต่ง ในเดือนมิถุนาเพราะว่าถ้าเราทำสารกันนะครับเราจะจำได้คือวันแม่เนาะมิถุนากรกฎาสิงหาเท่ากับผมมีเวลาอยู่ประมาณสองเดือนในการทำสาร แต่ผมมองว่ามันไม่น่าทัน แต่ทำสิงหาหรือทำกันยาผมว่าไม่ต่างกัน อยู่ที่ว่ารอบใบเราแน่นขนาดไหน ถ้าการแต่แต่งกิ่งแบบเนี้ยแล้วรอบใบมาเนี่ยบางทีใบมาชุดหนึ่งเนี่ยฟุบชั้นหนึ่งเนี่ยคือแบบแน่นเลย แล้วมาอีกครึ่งชั้นเนี่ยผมก็กลายเป็น สองชั้นแล้วอันเก่าครึ่งหนึ่งอันใหม่หลังแต่งกิ่งชั้นหนึ่งและหลังจากนั้นอีกชั้นหนึ่งกลายเป็นสองชั้นผมก็ทำสารได้ไม่ได้หนีเดือนกันยาครับแต่งดีแต่งกิ่งแต่งแล้วแตกดีแตกลึกแตกเร็วแตกเสมอ